ถ้าในความรู้สึกที่ที่รู้ก็คือมันเริ่มต้นจากการเจิมเป็นสิริมงคลเนี่ยแหละแล้วก็แปะทองท่านก็สอนให้เรามีสมาธิมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์จากข้างในออกมาข้างนอกนะคะ
จากกรณีลงนะหน้าทองแบบปิดทองเต็มหน้าของวัดแห่งหนึ่งที่นนทบุรีเกิดกลายเป็นกระแสขึ้น จนทำให้ประชาชนเดินทางเข้ามาจองคิวกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงบางคนมองว่าเป็นการผิดหลักพระธรรมวินัย เรียกร้องให้ลงดาบกับพระที่มีการกระทำในลักษณะดังกล่าว
ลงนะหน้าทองนะคะเขาเรียกว่าหนึ่งคือการเสริมเสน่ห์สองคือเป็นจุดดึงดูดสามคือเหมือนปรับพื้นดวงของเราอย่างเช่นวันนี้สมมุติวันนี้หนูไปค้าขายอะลูกค้าไม่ค่อยสนใจเลยเสริมลงนะหน้าทองไปสักหน่อยลูกค้ามองเห็นเราแต่ไกลก็ได้หรือวันนี้คนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราอย่างเงี้ยอยู่ดีพอเราลงนะหน้าทองไปเขาก็หันกลับมาคุยดีกับเรามันก็เปรียบเสมือนการเสริมดวงให้ดูมีเสน่ห์ดูมีเมตตามากขึ้น ความเชื่อนี้มาจากสมัยโบราณแล้วเขาเรียกว่าเหมือนตอนพระลักษณ์หน้าทองนึกออกไหมพระลักษณ์หน้าทองออกรบเพื่อมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้แบบให้ศัตรูยำเกรงมันมาหลายบริบทมันมาหลายบูรณะมันมาหลายแบบมันก็เลยสืบทอดกันมาเรื่อยๆจนมาถึงของของคนไทยคนไทยก็เปรียบเสมือนสมัยก่อนเห็นปะในในหลายฉากในละครหรือในหลายฉากที่ผู้ใหญ่พูดถึงว่าณหน้าทองเสริมเสน่ห์มีมนตรา ส่วนมากลูกศิษย์จะลงนะหน้าทองมากกว่าค่ะส่วนอื่นก็จะเป็นน้อยก็ถ้าเป็นของเรานะคะของเราก็จะเป็นของสายอีกครูหนึ่งที่ลงเป็นเฉพาะจุดเช่นนะหน้าทองก็คือหนึ่งจุดนะคะส่วนสาริกาส่วนมนต์มหาเสน่ห์ส่วนข้างหลังก็จะเป็นพวกคุ้มณคุ้มภัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าลงที่มือก็เหมือนกันเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์จับเงินอย่างนี้
ลงนะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีค่ะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นอ่าล่าสุดเลยทุกๆคนที่ลงไปส่วนมากอย่างแรกเลยคือเรื่องความรัก อ่ะแฟนคุยดีขึ้นแฟนเออแฟนชอบหรือแฟนคุยกับเราดีขึ้นสองคือค้าขายดีขึ้นคุยกับลูกค้าลูกค้าตอบรับง่ายขึ้นอย่างเช่นพวกเซลล์พวกอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากตอนนี้เราก็ได้น้องที่แบบว่ากำลังจะเข้าวงการนางงามนางแบบหรือว่าแคสงานอะไรอย่างนี้มันลงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ได้เนาะ ดีนะอาจารย์ง่ายขึ้นค่ะวันนี้หนูผ่านค่ะวันนี้หนูแคสงานได้ค่ะอะไรประมาณนี้ เออคำถามนี้เลยเหรอ <laughs> ถ้าใน part นี้อาจารย์ก็ยอมรับเหมือนกันว่าเราก็ได้จากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเหมือนกันสั่งสอนมาเกี่ยวกับเรื่องหน้าหน้าทองนะคะแต่ว่ามันมันแล้วแต่แต่ละคนนะขอไม่พาดพิงใครและขอไม่เลยดีกว่าเพราะเราก็บางครั้งเราก็เรียนวิชากับพระเหมือนกันต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระก็ท่านก็สอนให้เรามีสมาธิมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์จากข้างในออกมาข้างนอกนะคะแต่ว่าส่วนในเรื่องข่าวก็มันแล้วแต่นะที่อื่นก็มีเยอะแยะมันไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียว นะคะเพราะฉะนั้นมันมันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ส่วนเรื่องนี้ มันพูดยากนะคะมันพูดยากแต่ผลตอบรับคือมันมันเหมือนกันมันไม่ต่างกันหรอก แต่ข่าวมันมันรุนแรงหรอแรงมากหรอ
ก็เอ่อพี่ศรีสุวรรณเขาจี้ให้ ถ้าเกิดว่าไม่หยุดทำก็ให้ออกให้ปลด
อุ๊ยหรอแต่แบบคือบางที่ก็มีนะคะต้องพูดตรงๆก่อนว่าบางที่ก็มีเสริมให้กับลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่าที่เราไปอ่ะก็คือแบบก็จิ้มเหมือนเจิมเป็นสิริมงคลการลงนะหน้าทองก็เหมือนกันเจิมเป็นสิริมงคลเหมือนกันแค่แปะวันนี้พระอาจจะจิ้มแล้วก็เจิมให้ลูกศิษย์เพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่วันนี้แถมแค่ทองไปอีกหน่อยก็เป็นความสิริมงคลเหมือนแบบอ่าเพื่อจะมีรักหน้าทองนะลูกไปที่ไหนก็จะได้มีแต่มีมีเสน่ห์มีคนรักคนหลงก็เป็นประมาณนี้เลยจริงๆถ้าต้องพูดจริงๆแล้วคือตั้งแต่สมัยไหนก็คือพระก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแบบเป็นสิริมงคลกับให้ลูกศิษย์จริงๆนะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะเอาจริงๆแต่ว่าในตอนนี้เราต้องดูว่าในสถานการณ์ตอนนี้กับตอนนั้นน่ะเขาทำยังไงเขาทำแบบไหน ลงทั้งหน้าจะมีผลมากกว่าหรือเปล่าถ้าลงทั้งหน้าเขาเรียกว่าพลักหน้าทองอ่ามันมีจุดที่ต้องลงอยู่แล้วนะคะก็แต่มันมีหลายคนบางคนก็แบบอาจารย์ขอได้ไหมแบบเน้นๆอย่างเงี้ย
ก็คือเออ
มาร์กหน้าทองกันไปเลยทีเดียวมันเป็นความเชื่อของคนแต่ว่าความจริงถ้าจะลงพลักหน้าทองก็จะมีหนึ่งสองคือมันเป็นจุดของมันอยู่แล้วก็แทบจะทั้งหน้าอยู่แล้วถ้าพูดจริงๆนะถ้าทุกคนลองไปอ่านดูทุกคนจะเข้าใจ
ก็คือ
อ้าวมีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาเปิดเผยเยอะความจริงมันก็ลงตามจุดก็คือโอเคแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็คือเป็นแบบพลักเนาะก็ไม่อยากสวมหน้ากากก็เอาทั้งหน้าไปเลยจบๆไปก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอ่าร้อยแปดแผ่นบ้างสิบแปดแผ่นบ้างสิบแปดจุดบ้างอย่างเงี้ยเป็นพลักหน้าทองไป ใช่ค่ะมันก็จะมีบทสวดต่างกันไปนะคะหน้าทองแต่ละชุดแต่ละแบบนะคะมนต์มหาเสน่ห์บ้างอะไรบ้างอะไรกันแล้วแต่แต่ละสายที่เราเรียนมาแต่ละสำนักที่เรียนมา อืมจะดูจากพื้นดวงก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะดูจากพื้นดวงก่อนแล้วก็จะบอกเขาว่าเอ้ยแค่นี้พอแล้วนะไม่ต้องเยอะไปกว่านี้แล้วแค่นั้นเลย
ก็คือเราจะต้องดูให้ลูกศิษย์ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ที่ได้คณะเกจิอาจารย์ดังลงนะหน้าทองให้ นะคะ
อือฮึ
ก็คือเราก็เรียนคาถากับพวกท่านมาเราต้องพูดตรงๆก่อนว่าในสมัยนั้นหรือในในตอนนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะแต่ในสมัยนี้ก็มันสังคมตีกลับเนาะ
ครับ
แต่บางคนอะอย่างวันนี้ ถ้าวันนี้ฉันเอาลูกศิษย์มาทำแทนอ่ะอันหนึ่งเรื่องนะจะอธิบายในความเข้าใจคือวันนี้ฉันเอาลูกศิษย์มาทำแทนลูกศิษย์ก็อยากจะลงของกับฉันอยู่ดีถูกไหมวันนี้มีคนสักลายมือแทนฉันแต่ผลสุดท้ายฉันก็ต้องเป็นคนลงของที่มือให้กับลูกศิษย์ทุกคนอยู่ดีเพราะว่าทุกคนก็อยากจะให้อาจารย์ทำถูกไหมไปวันนี้เราไปถึงที่แล้วอะเราก็อยากเจออาจารย์
เพราะเขาศรัทธาตัวเราไม่ได้ศรัทธาลูกศิษย์เรา
ใช่
อ่ ไม่แน่นะลูกศิษย์เขาอาจจะทำให้ให้กลับมาบูมหรือเอากลับมาดีขึ้นอีกครั้งก็ได้เพราะว่าอย่างไรก็คือศิษย์อาจารย์อ่ะเข้าใจไหมอาจารย์ฉันอยู่ต่างจังหวัดลูกศิษย์อยู่ในกรุงเทพอาจารย์ฉันบอกว่าให้ลูกศิษย์ที่อยู่กรุงเทพมาหาฉันยังได้เห็นปะเขาก็ยังมาเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าศิษย์มีครูครูเดียวกัน แต่ว่ามันอยู่ที่เส้นทางการปฏิบัติแค่นั้นเอง ว่าแต่ละคนเหมือนกันไหมแต่แต่เรื่องเนี้ยฉันงงตรงที่ว่ามันก็มีทุกที่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะการลงนะหน้าทองอ่ะก็คือไม่คือคือแบบพระท่านเจิมให้เป็นสิริมงคล ประมาณนี้ถ้าถ้าฉันเข้าใจในแบบนี้นะเพราะว่าเราก็งานเยอะอาจจะไม่ได้ดูข่าวตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในความรู้สึกที่ที่รู้ก็คือมันเริ่มต้นจากการเจิมเป็นสิริมงคลเนี่ยแหละแล้วก็แปะทอง
และล่าสุดพระครูสมุนพดลขอยุติทำพิธีลงนะหน้าทอง หลังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเรียกตรวจสอบ ซึ่งทั้งนี้การพิจารณาโทษทางพระธรรมวินัยต้องอยู่ในการพิจารณาของเจ้าคณะผู้ปกครองเท่านั้น